กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม MidtionG ก็วันนี้อยู่ในเกม Mecharashi นะครับ อ่านผิดก็ขออภัยด้วย <laughs> ก็นะครับเป็นเกมคล้ายๆกับ Fort Mission นะครับ ก็อย่างที่เห็นภาพนะ ก็มีภาษาไทย ด้วยนะ
Fire support in position.
ดีเหมือนกัน ใครฉัน แก้ปัญหาเองเรียกว่าจัดการเองเพื่อน
All right, range, exposed.
โอเคซองและยิง ว่าไปนั่นนะครับนะ ก็นะครับเหมือนไม่เหมือนก็ดูเอา
Man,
นะเหมือน
these guys are no rookies.
Fort Mission ขนาดไหนก็คือ รูปแบบเกมนะครับนะ แล้วก็ทั้งไอส่วนของ
Hide in!
I'm okay.
อะไรหุ่นนะ ครับหัว
Keep your head in the game.
แขนขานะครับนะ หัว แขนขาดขาขาดไม่ตายนะครับ แต่ถ้าตัวระเบิดก็เรียบร้อย เลย
Team 2, we need
นะครับนะ ประมาณนี้
More rebels. Who'll they ambush?
โอเค ตอนนี้ก็เป็น cutscene ผมขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันนะ
Look out!
Ugh.
มันก็เหมือน สอนนะครับเดี๋ยวมันก็ต้องไปสอน
This is Major.
Damn it.
อีกที
I've already.
นะ ผมว่า
The old wall formation, huh?
โอเค อัน นี้สอน
It's been a long time since someone had.
ใช้อันนี้ เลี้ยวกัน โอ้โห ยิงเคลียร์
Did y'all catch that?
ไอ้ข้างหลังนี่มันติดได้2 อันป่ะ
Cool, huh?
ผมอยากติดเหมือนกันดั้ม Double X จังเลย ที่จะยิงแบบซ้ายขวา
All units attention.
ทีซ้ายทีขวาทีอย่างเงี้ย
Drop them.
Thank goodness.
Talk about...
โอเค
Hey.
ไปเร็วเลยกัน
Kaiden knew. It's not the first.
Sometime. I would.
มาแล้วปิ๊งปิ๊ง
Hold up.
Yep.
National Defense.
<laughs>
โอเค ขออนุญาตกดข้ามแล้วกันนะครับ ข้ามมันทุกอย่างเลย
No.
เผื่อใครเขาอยากดูเนื้อเรื่องนะ แต่ผมไม่ได้ดูเนื้อเรื่องนะครับผมเน้นเล่นเอามันอย่างเดียวนะ โอเค cutscene หุ่นเท่ๆ เครื่องตอก
Just realized my right arm's empty.
<laughs> หน้าตาเรียกว่าเครื่องตอกอย่างเดียว โอเค ติดตั้งอาวุธ ตามนั้นตามเข้าไปครับ
Mixing up.
ช่วงที่มันสอน อยู่นะ
Got some extra paint.
เปลี่ยนสีได้
Pick your more paints and
Time for a new...
เอาสีอะไรดี ฟักทอง มีไหม หุ่นฟักทอง หุ่นส้ม หุ่นส้ม ส้มแดง ส้มทอง นี่ แล้วก็ สีเปเซีย สีเหลืองมันออกจะหุ่นการช่างซะหน่อย หุ่นซ้อมไหมซ้อมรบ เราต้อง เหลือง ประมาณนี้ อันนี้ อ๋อ ขอตรงนี้เป็นสีเขียวแล้วกัน เขียวแอปเปิ้ล เหมือนหุ่นซ้อมรบยังไงไม่รู้เลย ไป ดูสนิมเคอะๆหน่อยนึง แค่สีไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ นะครับถลอกปอเปิดอย่างว่าหุ่นมันเน้นใช้งาน
Oh, jeez, it was a close call getting here on time.
อ้าว
Can you imagine?
Just so you know.
แล้วทำไมมันออกมันก็ส้มมานะแต่มันออกแดงๆว่ะ โอเคเธอหนึ่งซ้อม
Let's test this shotgun's kick.
โอเคช็อตการกด ยิงเข้าไป เกมนี้เล่นง่าย ครับไม่เหมือน Fort Mission ที่
A sneak attack? Come on, man.
กดหลายขั้นตอนนะอันนี้มันย่อมาเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นเกมมือถือด้วยมันก็เลย ทำให้มันกดง่ายๆขึ้น ปุ่มเดียวก็ได้เดี๋ยวมันก็ เดินให้เองหาช่องหาเองแต่ว่าถ้าใครอยากเดินเองมันนวดก็ได้ครับ
Enough talk!
ไม่มีปัญหา
Is this the...
Keep quiet!
อันนั้นจะช่วยให้เล่นสบายขึ้นหรือเปล่าครับนะเล่นด้วยมือนะ ใช้มือตัวเองจัดการเองนะครับนะก็น่าจะง่ายกว่ามั้ง โอเค เดิน จริงมันมีออโต้ด้วยนะแต่มันคงยังไม่เปิดนะครับ ถ้าถามว่ารู้ได้ไงผมก็ไปเล่นตอน closed beta มานะครับนะระดับหนึ่ง มันก็ต้องเล่นนะแหมเกม สไตล์นี้ของชอบเลยแหละเอ้ย แต่ตอน Front Mission รู้สึกว่ามันจะพุ่งชนไม่ได้
IST!
มั้ง
Dang it!
ถ้าจำไม่ผิดนะมันจะไม่มีท่าพุ่งชนนะ
Yeah!
เพราะ ว่าถ้าแขนขาพังแล้วมันก็ยืนโง่ๆเลย
How's that taste, Marcus?
โอเคข้ามไป
Sorry, sir. We...
ก็ต้องตะขั้น
Mission checklist. Take out the ashes.
โอเค น้อง sniper
Grand Sacker West?
ตัวดี อันนี้ สอนตัวเอง
Auto combat system engaged.
ก็แบทซิสเต็ม เอนเก ต
What's with these STs? Any?
Engaging in autonomous.
Not cool, guy.
ไม่ตลกนะเพื่อน
Kaiden, what on earth?
หมูเฮาเดี๋ยวฉันจัดการเอง
Watch it.
No worries.
โอเค อันนี้สอนการใช้น้องสไนนะครับนะ เล็งและยิงยิงที่ไข่เอาไม่ใช่เอายิงที่ตัว
Got eyes on the target.
เรียบร้อยระเบิด เตือนศัตรู โอ้
Donna!
Got it.
เดี๋ยวจัดการเอง
It looks like we've...
Good point.
Instead of... Just give the word.
โอเคจัดการชิ้นส่วนศัตรู นะครับเล็งที่ไข่ <laughs> อาจริงเกมนี้มันสามารถเล็งเป็นส่วนๆได้นะเพราะว่าแต่ละส่วนจะมีความสำคัญก็คืออันเนี้ยอย่างถ้าเล็งตรงนี้ครับจะยิงเพื่อให้อาวุธโดนทำลายนะครับนะถ้าแขนโดนทำลายอาวุธที่ติดตัวมือหรือว่าที่ไหล่นะครับก็จะโดนทำลายด้วยนะ ซ้ายขวาเหมือนกัน ส่วนยิงที่ขาถ้าขาเสียหายก็คือจะทำให้เดินไม่ได้ไม่ใช่ว่าเดินไม่ได้เดินทีละช่องนะครับนะซึ่งถ้าเกม turn-based คุณเดินทีละช่องก็คือเหมือนชีวิตคุณตายไปแล้วอะ
Nowhere left to hide. I've got you.
ใช่ไหมถ้าคุณโดนตัวระยะไกลแต่คุณเดินทีละช่องทีละช่อง
Now,
ตัวระยะ ไกลเขายิงแล้วก็ถอยหนียิงก็ถอยหนีไปเรื่อยๆครับ
what do we do with these junkers?
Let's just stack.
ก็ประมาณนั้นนะ
Kaiden, I just checked.
โอเค จบการ tutorial
Briefing's up. Why is our...
ผมว่า part นี้ก็คงมาเล่นเหมือนเล่น
A name?
tutorial ครับนะขออนุญาตตั้งชื่อ โอเค อะใครใช้ชื่อนี้ จิบปลายละจิบอายละ นี่จัง ผมต้องมาใช้ชื่อนี้แทน
Everything's set. We're ready to strike.
Hold up.
โอเค แต่งหุ่น
Add a medium ST. Pick your ST. Let's...
ให้น้อง sniper มาถึงก็แจกหุ่นม่วงเลยนะดีเหมือนกัน ใส่ฟรีเล่นสบายนะครับนะจริงๆไม่ต้องรีบก็ได้เล่นเรื่อยๆนะ เรียบร้อย
Cheers, Grant. Drinks on squat.
โอเคไปลุย
Donna! Grant! What?
นี่ missile หัวปรี
Kaiden!
I'm all right.
Damn!
เอาไม่ เป็นไร
Who listen?
โอเคเพื่อนเจ็บนะครับอันนี้น่าจะสอน
Even the rebel.
รักษาหุ่น
Don't be...
อย่าห่วงเลยเพื่อน เรามีช่าง
If you're feeling banged up, come see me.
นี่
Don't overdo it out
จี เข้าไป
Thanks, Grant.
there.
They've got us.
โอเค เข้าใจแล้ว
Close in and melee that sniper.
เอมิลี่ sniper shotgun ยิงเข้าไป
Sniper's arm in my sights.
อยู่ในศูนย์เล็งแล้วก็เซ็ง โอเคก็หลบ ทัน
Dodge that.
หลบได้ไงวะ
Aim true next time.
เอายิงสวนไปด้วย แต่ละตัวก็จะมี skill แปลกๆเยอะนะครับ นะ อย่าง น้องสไนถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าถ้าเล็งยิงแล้วจะแรงขึ้นมั้งหรือยังไงเนี่ยแหละ ไอ้ตานี่ก็มีสวนกลับแล้วมั้ง
Aim for the armed parts.
ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด อาวุธประชิดสามารถ ไกลปืนการโจมตีตอบสนอง React ใช่ไหมต่อศัตรูระยะโจมตี damage 0.6 ไกลปืนพันธนาการแสดง1 turn เวลาซุ่มโจมตี ใช้พายบังเกอร์หรือสนับมือโจมตีเป้าหมายเดี่ยวสร้าง damage ไอตัวนี้น่าจะถนัดประชิด
Patience is part of the job.
ก่อนที่ศัตรูจะพยายามทำการทำอะไรคุณ โจมตีก่อน1ครั้งชิงลงมือก่อนว่างั้นน่ะ อะไรประมาณนั้นนะ จัดไป ล่วง
Aim for the body.
เอาง่ายๆแปลว่าลั่นไกก่อนคนน้องคนนี้รู้สึกว่าจะมี ทักษะ พรสวรรค์เมื่อทำลายชิ้นส่วนพื้นฟื้น AP เอาไว้จ่ายเป็น skill อะครับ ต่อศัตรู หลังการต่อสู้สูงสุด1 turn นะครับอันนี้ทำให้ ใช้ปืนไรเฟิลโจมตีเป้าหมายเดียวทำให้เกิด damage 1.0 เท่านะครับ1เท่ามั้งก่อนโจมตีสามารถเล็งเพิ่มอัตราความแม่นยำด้วยก็ คือ
Just give the word.
ของน้องเขาจะ เล็งใช่ไหม ก็แรงขึ้นด้วยนะครับโอกาสแทบจะ 100% นะครับนะ ตายชัวร์นะครับนะถ้ายิงโดนตัวและ เลือดไม่พอ
Nowhere left to hide. I've got you.
ก็ตายแบบ 100% เลย ไปตาลุงนี่ก็น่าจะซ่อม
Hang tight. I'm on my way.
ต่อ G
Tactical weapon load.
Snap the arm first.
ยิงเข้าไป
Right arm's the target. Hit hard.
ก็ไม่ถึง ไม่ถึงระยะไม่ถึงจบเทิร์น
I'm all ears. Go ahead.
ลุง ยิงมันโอเค แปรดเรียบร้อยจบไป ครับง่ายๆครับเกมเล่น ง่ายๆไม่ยาก
That was too close. But we...
ใครที่ชอบหุ่นชอบวางแผนก็น่าจะสนุกอยู่ ซึ่งผมก็ สนุกแหละ
Easy win.
โอเค ที่กี่นาทีเนี่ยโอเคน่าจะหมดการสอนทั่วไปแล้ว อ๋อมี login น้องคนนี้ได้เซเว่นอีเลฟเว่น ฟื้นฟูให้เพทุกส่วนของเมชาเดียวปริมาณการซ่อมคือ 2.8 เท่าของ กระเป๋าซ่อม ก็คือ เป็น skill ใช่ไหม หรือเป็น buff ออกเตือนการเซเว่นสามารถใช้คำสั่งชิปซ่อมแซมถูกวาง อ๋อหน้า น้องน่าเป็นตัว support ที่เอาไว้ซ่อมอาจจะปล่อยโดนซ่อมมั้ง ใช่ไหม โปชิป ชิตังไม่อยู่ <laughs> ไอ โปชิปโปชิ คงจะปล่อยโดนซ่อมมั้ง ผมว่าดีนะดีนะตัวนี้ดี ตามความรู้สึกผม แต่พอตอนครบ beta ผมก็เล่นไม่ครบวันด้วยผมอาจจะเล่นวันประมาณวัน2วันนะครับนะไม่เล่นถึง7วัน นะครับหรือว่ามันแจกไม่เท่ากันผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน นะนาโอมินี่เป็นตัวเหมือนยิงสนับสนุนใช่ไหมขอดูก่อนช่างกลซ่อมผู้พิทักษ์แท้งวางบนรถโจมตีหลากหลายพร้อมกันอาวุธเน้นระยะไกลมากก็พวก missile เคลียร์พื้นที่ AOE มั้งครับเหมือนยิงสายยิงสนับสนุนนะครับ sniper ฝ่ายพลจู่โจม โจมตีรวดเร็วแบบเข้าศัตรูเร็วสายสับผู้ระยะประชิด นั้นต่อยนะครับนะ โจมตีแบบ ซ้ำ ก็คืออันเนี้ยสองนี้แนวหน้าอันนี้แนวกลางแนวหลังแท้งแล้วก็ support นะครับประมาณนี้ ก็มีทีมหลากหลายครับนะ
Satellite synced.
โอเครับสมัครก่อน
Got some recruitment vouchers.
recruit มารับ กดไป
Hello,
กาชา
I am.
โอเคได้ตัวยิงสนับสนุน
Our prospect.
กดรับอย่างเร็ว อะไรไม่รู้มั่ง โอเคกดรับ มีของแจกเยอะ เกมเปิดมากี่วันแล้วเนี่ยผมยังไม่รู้เลยอาจจะวันสองวันมั้งผมอาจจะเล่นช้าไปวันสองวันหรือเปล่า โอเคมารับให้หมด รับอย่างเร็ว ได้อะไรมาเต็มไปหมดเลย ซื้อทันที10ก็ได้นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเติม นะครับน่าจะเติมแหละ <laughs> ไม่พลาดทุกการใช้จ่าย เอ๊ะเจเจนี่150มันเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ถ่ายรูปใช่ไหม แชะ แล้วก็ไงต่อ ข้ามไปถ่ายรูปอ๋อมันต้องถ่ายแล้วก็กดบันทึกด้วยใช่ไหม หรือเปล่าวะ รับรางวัลมา สุดท้ายก็ไปหนัก ไฟล์เครื่องอยู่ดี อันนี้น่าจะผ่านด่านแล้วได้ตั๋ว อันนี้เติมตังถึงกำหนดถึงจะได้อันนี้ร้านแลกเปลี่ยน ใช้เทปน่าจะเป็นกิจกรรมมั้ง ผูกอีเมล ไปผูกอีเมล ซึ่งผมก็ผูกไว้แล้วนี่หว่า ใช่ไหม ช่างมันเดี๋ยวค่อยผูกที่หลัง มันก็ใช้ Google Login อยู่แล้วนี่ มันจะยังไงกัน อ๋อ อันนี้ ได้ตั๋วมาอีก รับรางวัล เข้า PC เข้ามือถือก็ได้อีก ใช่ไหม ต้องผูกบัญชีก่อน คราวนี้กดรับเข้าดิสเข้า YouTube อะไรค่อยว่ากันที่หลัง โอเค คลังสินค้าเรามีอะไรบ้าง อันนี้คือตั๋วอะไรอะ ศูนย์แลกเปลี่ยน ใช้สำหรับศักยภาพจู่โจม S ที่วิธีการเส้นทางถูกวางไว้แล้ว เพิ่มศักยภาพ ทนจู่โจม S อันนี้คืออะไร อ๋อ เลือกหุ่น ขอดูก่อนครับ มีหุ่นแจกด้วย ตัวนี้ เป็นประเภทเหมือนตรงไหนวะ โอเค เป็นเกาะหนานะครับนะ เหมือนพวกแท้งตระกูลแท้ง ความสามารถ น่าจะเวลแรกๆอยู่มั้งคงไม่เต็มทุกขั้นนะครับนะ มีการโจมตี 25% น่าจะเป็นทำให้เป้าหมาย หลบหลีกลดลง อ๋อ ลดหลบหลีก ทำให้ damage เพิ่มขึ้น crit rate นะครับเน้นถึก ตัวนี้ อ๋อ ดูเขียวๆ ดูน่าจะเราว่าหุ่นซ่อม โอเค โมดูลซ่อม ตัวนี้มีลด ไอ้นี่ด้วยนะครับ damage เพิ่มขึ้น debuff ใช่ไหม เกิด damage ลดได้รับลดลง หุ่นพิสัยกลางแน่เลยใช่ไหม หุ่นเบา ครับ มีหุ่นหนักหุ่นเบาหุ่นกลาง งั้นผมเลือกมานี่ก่อนดีกว่า ไอตอนเนี้ยน่า ผมว่าหุ่น sup เอาหุ่น sup มาก่อน มี support อุ่นใจนะครับนะ โอเค เดี๋ยวให้ลุงก็เปลี่ยนแล้วกันนะ เลือกเป็น support แบบอุ่นใจ มี support ชีวิตก็สบายขึ้น นี่ เรียบร้อย ก็จะมีความสามารถในการ ซ่อม Active นะครับ มีความน่าจะเป็น 70% ที่จะเกิดปริมาณการซ่อมเพิ่มขึ้น ฮิวแรงขึ้นนั่นแหละนะครับนะ แต่โอกาสติด 70% ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ เกิน 50 แหละ เป็นหุ่นม่วงใช่ไหม เพราะว่าหุ่นม่วงถ้าจำไม่ผิดมันจะมีความสามารถในการอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งมั้ง โอเค ค่อยว่ากัน โอเคซื้อขายคืออะไร อ๋อ จุดเสียตังค์ ค่อยว่ากัน นะครับ เอาไปดูสักด่านหนึ่งก่อนดีกว่า
Need a breather?
0.5
Mission's locked in.
โอเค
Dang. We're jammed again.
มีเนื้อเรื่องใครอยากดูก็ไว้ดูทีหลังกัน <laughs> ผมคงไม่ทำหรอกครับ คนชอบอ่านไม่ค่อยชอบอ่านด้วยเว้ยน่าจะอยู่ย้อนหลังได้แหละนี่ เอ้ยตอกเอ้ยใครมาขวางการตอกเฮ้ยนั่นมัน หุ่นยนต์ นีโออาร์มตองไซโคนเจ็ตอาร์มตองมั้ย ตัวเบลเลอร์เธอเลย โอ้ย
Years back, I was in your shoes, leading my squad.
นี่มันหุ่นยนต์หัวกระจวด โอเคเอาน้องคนนี้เข้ามา เอ้ยผมยังไม่เซตอาวุธอะไรมันได้ใช่ไหม
I'm not dropping the ball on this.
Fine.
นี่หัวกระจวด เฮีย โอ้โหเฮียขนพายบังเกอร์คู่เลยเว้ย
Captain, this hunk of metal, Marcus is cornered.
เฮ้ยไม่ใช่เรื่องง่าย เลยกัปตัน
I'm aiming for the big guys on the part outside.
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ล้มหุ่นตัวนั้น เทิร์นแรก โอเคน้อง AP ก่อนเลย ใช่ไหมระยะถึงว่า
Gotta take you down.
ปิ้ว ตูม ถ้าเอาหุ่นเราเข้าไปมันจะรอดไหมเนี่ย ดูมันหูลายเหลือเกิน พายบังเกอร์เข้าไป เรียบร้อยอาวุธ อุ้ยเลือดมัน 500ถึงมันจะพังไปบ้างก็เถอะ
Aim for the soft spot.
ขอส่อง ปืนไอ้ตรงนี้รู้สึกว่าจะโดนบล็อกไว้ไม่ให้ยิง ขามี damage อยู่ อันนี้ ยิงที่แขนแล้วกัน
Got eyes on the target.
เฮ้ย โอ้โหปืนใหญ่โอ้โหอย่าง แรง
I'm all ears. Go ahead.
ดอกละเป็นร้อย ซ่อมเจ๊ ก่อน
Hang tight. I'm on my way.
On my way
But first, we could have taken and today you won't have.
Rosa Diaz.
อันนี้มันจะยิงเราใช่ไหมเราก็เลยตอกใส่มัน มาแล้ว ไอ้ที่มันเน้นการทำลาย เอ๊ะ โอ้โหน้องลิลลี่โดนหนัก
Don't let him get to you.
ตอกซ้ายโอ้โหเชี่ยมึงตอกยังไงไม่เข้าเลยเนี่ย มึงตอกตรงไหนของเขาเนี่ย
Time to vacate this danger area.
น้องกดไปยิงยาวๆลูก
Can't shake me off!
ปิ้ว เข้าอยู่ ตอกวัยรุ่นตอกให้โดน เรียบร้อย sniper เอา AP หมด ช่วยไม่ได้อะต้องยิง ไม่งั้นเสีย turn ฟรี แล้วก็โดนยิงกลับ ลุงจัดการซ่อม
Hang tight. I'm on my way.
Okay, I wonder which...
น้องโดนอีกแล้ว ก็ดีเหมือนกันนะ โอ้ยมันยิงเพิ่มเหมือน
Too shabby.
โอ้แขนไปอันหนึ่งแขนไม่เหลือ เป็นเดทไอ้ด้วนซะ แล้ว
Let's find out.
Heads up! See its legs and that thing on it.
ขีร้อย อาวุธ
Kaiden, the Titan's cockpit is wide open.
แกน กลางเปิดแล้ว
Now's our chance.
Bingo?
เพื่อนฉันรู้ว่าแกนกลางเปิดแต่ขอโทษ เลือดไม่พอแล้วล่ะเพื่อน
So, what's the plan? Repairs or combat?
เลือดมันไม่พอเพื่อน ถอยมาล่นก่อน
Engage!
มาซ่อมก่อน
If you're feeling banged up, come see me.
Engage! Gotta take you down!
ให้น้องยิงต่อ ปิ้ว
Engage!
คว้าโอกาสไว้ ส่อง โอเค สามารถยิงแกนกลางได้ งั้นก็ส่องไปเลยจ้ะ
Nowhere left to hide. I've got you.
120 damage น้องโดนยิงสวนแขนระเบิดแน่นอนไม่น่าจะเหลือ ด้วน อุ้ยหลบ ได้เยี่ยเหลือเชื่อ
Dodged that one by the skin of my teeth.
หลบ The Matrix เลย ปัง โดนไหม โอ้โหแต่เฮียรับเต็ม รับเต็มตลอด เอาพี่ช่วยหน่อย โห ตอกที พี่ก็ตอกไม่ให้ตายไปทีเดียว ตอกช้าที่เป่งที่มันเดี๋ยวก่อนนะอ๋อมันเล่นคูณ3ได้
Bingo?
งั้น ลิลลี่สละ
Gotta take you down!
ชีพไปเลย มันต้องโดนสัก
Bingo?
อะไรเหลือ1เหลือ8ไว้ทำไมครับเนี่ย อ๋อมันตาย โอ้ตกใจนึกว่าไม่ตาย อันนี้คือบอสมาในสภาพแบบไม่ 100% ด้วยนะ ยังสู้ยากเลย แล้ว
What?
หนีไป
That's a wrap. Time to say goodbye to this mess.
เฟแกนนี่ ซีรีส์ฟอร์ดวิชั่นไอตัวโกงๆส่วนใหญ่ผมจะยาวๆเปล่าวะ อันนี้ผมจำมาตั้งแต่
Damn!
ภาคแรกนะ
It's not responding!
พระเอกก็จะหัวขาวๆ นี่
Dang it!
มาคัส
Marcus!
มาคัสเรียบร้อยตายข้ามแล้วกัน
How's the mission looking?
Four on the
One KIA.
อันนี้ Commander William ใช่ไหม
Marcus Da Vinci's cockpit got
เดา
Fine.
Yes.
ล้วนเลยผมไม่รู้ในเรื่อง โอเคเคลียร์ตรงไททันไป แล้ว
Implant is done.
Where?
Boot up.
Boost up คนขับ อัพเวล
Very well.
ความตั้งใจร่วมมือพันมิตรเป้า
Load transmitter mutagen 1.
หมายการโจมตีพันมิตร สร้าง damage สูงสุดหนึ่งครั้งอ๋อช่วยยิงสนับสนุนใช่ไหม
Fire up the crystal neuron.
Neuron. Like.
Boost prep for.
โอเคยิงตัว support ก็จะยิงสนับสนุน support ได้ โอเค กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้เกม ยาวเหมือนกันนะทำเล่นต่อด่านหนึ่ง เอาเป็นว่า คลิปนี้ประมาณนี้ครับสั้นๆนะครับผมไม่อยากให้มันยาวมากนะครับเพราะเกมดูแล้วมันน่าจะยาวแหละนะครับแล้วก็เล่นจริงจังด้วยก็หวังว่าทุกท่านคงชอบนะก็ผมช่างจีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะเกมสนุกอยู่นะครับว่าแต่โคตรกินเวลาเลยนะครับนะในการอัดคลิปแต่ถ้าเป็น live stream ก็ว่าไปอย่างน่าจะเหมาะมากกว่านะครับนะก็วันนี้ประมาณนี้กันนะขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ที่ชอบกด like subscribe นะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองครับนำมาเรื่องต่างติดต่อกันครับเรื่องไหนช่วงนี้กลับไปกันบ่อยครับในทำอย่างระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับผมเชจีครับกราบสวัสดีครับไปละ
Gonna try again, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.